สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ BBLAM Brief กับผมธนงขันทองครับ JP Morgan ธนาคารยักษ์ใหญ่ของสหรัฐนะครับ เริ่มที่จะให้บริการลูกค้าระดับมหาเศรษฐีนะครับในการลงทุนในทรัพย์สินคริปโตนะครับ โดยในช่วง หนึ่ง เดือนที่ผ่านมานะครับให้บริการลูกค้าลงทุนใน crypto fund นะครับหรือว่ากองทุนคริปโตประมาณ หก กองทุนนะครับอาทิเช่น Grayscale Bitcoin Trust Grayscale Bitcoin Cash Trust Grayscale Ethereum Trust Grayscale Ethereum Classic Trust Osprey Bitcoin Trust นะครับทั้งทั้งที่ก่อนหน้านี้นะครับผู้บริหารของ JP Morgan ก็คือ ซี อี โอ รวมทั้งประธานนะครับนายเจมี่ ไดมอนแสดงความไม่เห็นด้วยนะครับกับเรื่อง Bitcoin หรือว่าทรัพย์สินของเงินคริปโตนะครับโดยบอกว่ามันอาจจะเป็นเรื่องของกลโกงก็เป็นได้นะครับแต่ว่าแรงกดดันของลูกค้าระดับมหาเศรษฐีรวมทั้งพนักงานของ JP Morgan นะครับว่าควรที่จะเข้ามาในทิศทางนี้ก็ทำให้ JP Morgan ก็ต้องท้ายสุดนะฮะก็ให้ต้องให้บริการในการลงทุนทางด้าน crypto fund นะครับก็สะท้อนเห็นนะฮะว่าแบงก์ยักษ์ต่างๆทั้งหลายของสหรัฐเริ่มที่จะลงมาเล่นในเรื่องคริปโตมากยิ่งขึ้นนะครับโดยก่อนหน้านี้ธนาคารยักษ์อย่างเช่น Morgan Stanley หรือว่า Goldman Sachs ก็ให้บริการลูกค้าในทางด้านการลงทุนเรื่องคริปโตแล้ว ติดตามรายละเอียดได้จากทางเว็บไซต์ของทางบัวหลวงและโปรดติดตามโซเชียลมีเดียทางบัวหลวงฟันเวียน Facebook Twitter Instagram รวมทั้ง บี เอฟ Mobile Application และอย่าลืมกด subscribe ที่ YouTube เพื่อรับข้อมูลอัปเดตข่าวสารล่าสุดครับ